มาค่ะทุกคนเดี๋ยวดาจะพาทุกคนมาขอพรพญาศรีตนคราชอยู่ที่นครพนมค่ะ
อันนี้เป็นพญานาคอยู่ริมน้ำโขงเลยนะ อยู่ตรงข้ามกับเมืองท่าแขกสปป.ลาว
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อ
อ่า
อ่ะของเธอ
ขอพรไปด้วยกันนะทุกคนนะผู้ใดเป็นคนนครพนมเมืองอยู่บวกหนึ่งมาเนี่ยนี่ครับที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือพญาศรีสัตนาคราชอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะนี่นะครับเราจะมาไหว้แล้วก็บูชากันอันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับที่เราเห็นฝั่งโน้นก็คือเมืองท่าแขกนะครับหรือแขวงคำม่วนนั่นเองนะครับอยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวนะเราจะเห็นวิถีชีวิตของฝั่งโขงนะครับ นี่ครับวิวสวยมากเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะ เราจะมองเห็นวิวแขวงคำม่วนนะครับอ๋อนี่ไงเขาห้ามจุดธูปดาว
ปักซื่อๆบ่ต้องจุด
นี่ครับเอ้ยอันนี้ดีนะสนับสนุนนะนี่นี่ช่วยลดมลพิษในอากาศ
ลดมลพิษ เออ
เออไม่ต้องจุดเพื่อสีเห็นอย่างนะ
อันนี้คือลิปฟินเวอร์นะคะเดี๋ยวดาวจะเอามาถวายองค์พญาศรีสัตตศรีสัตตนคราชจะมาขอพรให้ยอดปังๆเฮงๆ
อ่า
นี่ เป็นลิปที่สาวๆใครทาก็จะสวยจะแซ่บแบบนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาถวายองค์พญาศรีสัตตนคราชกัน
ขอให้ปังๆ
ขอให้เฮงปังๆค่ะขอให้ยอดถล่มทลายเลย
<laughs>
มาแล้วอันนี้พานขอพรปู่ย่าองค์ปู่พญานาคย่าพญานาค
อ่า
แล้วก็จะมาขอพรนะคะขอให้ยอดลิปฟินเวอร์เฮงๆปังๆค่ะขอให้ยอดถล่มทลายเลย
นี่ครับดาวกำลังถวายลิปฟินเวอร์นะครับเพื่อขอพรองค์พญานาคนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ขอให้ยอดปังๆนี่ครับถวายเรียบร้อยแล้วขอให้ปังๆเด้อนี่ครับถวายลิปฟินเวอร์
เฮงๆปังๆยอดถล่มทลายเด้อปู่เด้อ
<laughs>
สาธุ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้ดีกว่าเอาข้างใต้นี้ก็จะสามารถเข้าไปได้
ไป ใช่
ผู้ใดเป็นคนนครพนมอยู่แน่
คอมเมนต์มาแน่มีคนนครพนมเบิงคลิปนี้อยู่บ่ถ้ามีคนนครพนมเบิงอยู่กดหนึ่งมาให้แน่จ้า
อ่าหรือพี่ๆคนไหนดูจากจังหวัดอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสุขคนเด้อค่ะ
เอ ออ๋อนี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือด้านในนะว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาของการสร้างพญา อะไรนะศรีสัตตนาคราช
ใช่พญาศรีสัตตนาคราช
อ่า นี่ครับอันนี้คือด้านใต้ขององค์พญานาคมีใครเคยเข้ามาบ้างบวกหนึ่งมาหน่อยใครมาเที่ยวนครพนมนะห้ามพลาดเลยนะที่นี่นะแล้วก็มาเดินดูวิวริมน้ำโขงฝั่งโน้นก็คือท่าแขก
แต่ถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดถนนคนเดิน
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็เห็นเขาบอกว่าหน้าหนาวฟินมาก
ด้วย เออ
ใครเคยมาหน้าหนาวบวกหนึ่งมาหน่อย
เฮามาเที่ยวนครพนมเฮาไปกินขนมจีนน้ำปลาแดกแซ่บแห้ง
อ่า นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ
บ๊ายบาย